สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมและแฟนๆชาว9CARTHAIทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมอนสเตอร์ครับ จะพาทุกท่านมาทำความรู้จักแล้วก็พิสูจน์สมรรถนะของรถกระบะรุ่นใหม่ครับ New Ford Ranger นะครับ model year ปี 2020 ซึ่งครั้งนี้นะครับก็ไม่ใช่เป็นเพียงแค่การมาทดสอบขับเท่านั้นนะครับ เพราะว่า Ford ประเทศไทยนะครับยังได้จัดกิจกรรมนะครับทำกิจกรรมเพื่อสังคมนะครับ โดยการไปมอบชุดเครื่องเสียงลำโพงที่บ้านพุระกำนะครับ เพราะว่ามีทางชาวบ้านนะครับ แจ้งเข้ามาว่าตอนนี้ขาดแคลนลำโพงนะครับ เพื่อแจ้งข่าวสารแล้วก็ประกาศเตือนภัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟไหม้นะครับ หรือว่าน้ำป่าไหลหลากทางชาวบ้านขาดเครื่องเสียงลำโพงนะครับ ทาง Ford ประเทศไทยก็เลยจัดให้โดยใช้ Ford Ranger ใหม่นะครับ มีด้วยกันทั้งหมด 4 คันในทริปนี้นะครับ โดยรุ่นที่ผมขับเนี่ยก็เป็นรุ่น XLT นะ ซึ่งเป็นรุ่นยอดฮิตเลย รุ่นที่ติดตลาดมากๆนะครับ หลายคนนี่เลือกใช้รุ่น XLT นะครับ มีมาทั้งหมด 3 คัน แล้วก็รุ่น Wildtrak อีก 1 คัน ส่วนรายละเอียดในทริปนี้นะครับ จะเป็นอย่างไรบ้างจะสนุกขนาดไหน รวมไปถึงสมรรถนะการขับขี่ของ Ford Ranger ใหม่จะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็mission ของเราที่จะไปมอบชุดเครื่องเสียงลำโพงเนี่ยจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีหรือไม่ เดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อม ๆ กันเลยครับ ครับตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ในห้องโดยสารตอนหลังนะครับ นั่งอยู่ด้านท้ายของ Ford Ranger ตัวใหม่นะครับ ซึ่งเป็นรุ่น 4 ประตู Double Cab นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นรถกระบะที่มีพื้นที่ด้านหลังห้องโดยสารเนี่ยเหลือเฟือนะครับ กว้างขวางนั่งสบายนะครับ ถ้าเทียบกับรถกระบะรุ่นอื่น ๆ ในตลาดนะครับ นี่แล้วก็จะให้ดูนะครับว่าผมนั่งคนเดียวตรงนี้แต่ว่านี่ของและสัมภาระในการเดินทางทั้งหมดนะครับ อยู่ฝั่งซ้ายทั้งหมดเลย แล้วก็มีนั่งมาในห้องโดยสารเนี่ย3ท่านนะครับ ก็มีพี่เต้ยออโต้เดฟแล้วก็พี่แอมคาสโนวานะครับ นั่งหน้าแล้วผมก็ขอมานั่งหลังตรงนี้นะครับ จะได้ดูว่าการเดินทางไกลๆในรถกระบะ Ford Ranger ใหม่เนี่ยมันสะดวกสบายหรือว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ก็ดูช่องว่างด้านหน้านะครับ legroom ของผมนะครับ นี่ตำแหน่งที่พี่เต้ยเขานั่งขับอยู่ปกติเลยนะครับ นี่ผมก็นั่งตรงนี้นะครับโอ้โหเหลือเยอะมากนะครับหนึ่งคืบนี่ยังเกินไปอีกนะครับ นั่งสบายมากๆ สามารถนั่งไขว่ห้างได้เลยนะครับ ตรงนี้แล้วก็ด้านหลังครับ สิ่งอำนวยความสะดวกเขาจะมีเป็น Socket Power Outlet ให้นะครับ ก็เอาตัวแปลง USB มาเสียบก็สามารถชาร์จแบตได้ แต่ว่าจะไม่มี แอร์หลังนะครับ ตรงนี้แต่ว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ ก็นั่งได้รถกระบะทั่วไป นะครับ แต่ว่าจุดเด่นเลยก็คือมันนั่ง ได้สบายนะครับ ไม่เวียนหัวนะครับ แม้พี่เต้ยจะซิ่งจะมุดมาตั้งแต่กรุงเทพนะครับ แต่ว่าผมก็หลับมาตลอดทางอย่างสบายเลยนะครับ ก็มาตื่นเอาตรงโพธารามแล้วเนี่ยเข้าโค้งอะไรนะครับ นั่งก็ นุ่มนวลเป็นรถกระบะที่นุ่มนวลไม่ได้แบบว่า แข็งตึงตั้งนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์สามารถ นั่งเดินทางไกลๆออกต่างจังหวัดได้ดีนะครับ ตรงนี้ เอาละครับ ตอนนี้เราก็เดินทางเข้ามาถึง ทางเข้าหมู่บ้านพุระกำแล้วนะครับ เพื่อมามอบชุดเครื่องเสียงนะครับ ชาวบ้านจะได้มีไว้แจ้งเตือนภัยนะครับ เพราะว่าได้ข่าวมาว่าทางหมู่บ้านเนี่ยขาดแคลนชุดเครื่องเสียงอยู่นะครับ เพราะว่า เวลาแจ้งเตือนภัยไม่ว่าจะเป็นไฟป่าหรือว่าน้ำท่วมฉับพลันนะครับ ชาวบ้านก็ไม่สามารถเก็บของได้ทัน เพราะว่าไม่มี ลำโพงนะครับ แจ้งต่อๆกันไป ทาง Ford ก็เลยจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา พา Ford Ranger นะครับ มามอบชุดลำโพง และก็แน่นอนครับ หมู่บ้านธุรกรรมก็ต้องอยู่ในถิ่นธุรกันดารนะครับ แล้วก็ติดกับชายแดนพม่าเลยนะครับ ซึ่งก็มีพี่ ทหารนะครับตระเวนชายแดนเนี่ยพาเราขึ้นไปนะครับ แล้วก็เส้นทางก็แน่นอนครับว่าต้องไม่ใช่ทางดีแน่นอนนะครับ พา Ford Ranger มาก็จะเป็น ดินลูกรังนะครับ แต่ว่าไม่ได้ยากลำบากมากนะครับ ตรงนี้ Ford Ranger ที่ขับ ทั้ง 4 คันเนี่ยเป็นรุ่นขับเคลื่อน 2 ล้อทั้งหมดก็สามารถเข้าไปได้นะครับ แล้วก็ด้านหลังคันผมเนี่ยที่นั่งอยู่เนี่ยก็จะมี รถ นี่รถ ขนของนะครับ เป็นรถลากจูง เล็กๆนะครับ พ่วงมาด้วยแล้วก็นั่งกันภายในห้องโดยสารเนี่ย3ท่าน แล้วก็สัมภาระแบบเต็มๆนะครับ เรียกได้ว่าแบกน้ำหนักตัวถังมาแบบ เต็มๆเลยนะครับ แต่ว่าเราก็ ลุยอยู่ในทาง ลูกรังได้อย่าง ไม่รู้สึกรู้สานะครับ ก็ไปได้ตาม แบบฉบับกระบะพันแกร่ง Ford Ranger อยู่แล้วนะครับ แล้วก็รุ่นที่ขับเนี่ยไม่ใช่รุ่นท็อปด้วยนะครับ เป็นรุ่น XLT ซึ่งเป็นเครื่องยนต์แค่ 2.2 ลิตรเท่านั้นนะครับ แต่ว่า มันก็สามารถพาเข้าไปได้นะครับ แม้ว่าจะสัมภาระเต็มรถจะมีของที่ต้องไปบริจาคนะครับ นั่งกันมา 3 ท่านนะครับ ก็ยังเข้าไปได้ นะก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่า ถึงแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ ไปมอบของครั้งนี้ กระบะพันแก่งของเราจะ พาเราขึ้นไป สำเร็จภารกิจนี้ได้หรือไม่เดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ นี่เราก็กำลังข้ามสะพานนะครับ เมื่อกี้ instructor แจ้งว่าสะพานนี้นะครับ ถ้าเป็นช่วงฤดูน้ำหลากนะครับ น้ำนี่ท่วมสูงเท่าสะพานที่เราขับผ่านกันเลยครับ แล้วก็ข้างหน้าครับมองไม่เห็นทางแล้วครับ ตอนนี้ ฝุ่นฟุ้งนะครับ เรามาลุยในช่วง หน้าหนาวนะครับ มันก็จะฝุ่นเยอะนิดนึงนะครับ แต่ว่า ก็ดีกว่าหน้าฝนนะครับ เพราะว่าถ้าหน้าฝน ก็จะเละกว่านี้แน่นอนนะครับ อันนี้ก็เราก็ค่อยๆไต่ไปครับ สบายๆไม่ได้เป็นอุปสรรคสำหรับ Ford Ranger แต่อย่างใดเลยนะครับ เรามาถึงกันเรียบร้อยนะครับกับ บ้านพุระกำนะครับ นี่ Ranger ทั้ง 4 คันนะครับ ก็ สามารถเข้ามามอบชุดเครื่องเสียงได้นะครับ ตามเป้าหมายที่ เราตั้งกันไว้นะครับ มาได้แบบ สบายๆนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลย ทั้งที่รถเนี่ยเป็นรุ่น ขับเคลื่อน2ล้อทั้งหมดนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยไม่ใช่รุ่นท็อปด้วยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2.2 ลิตร 6 สปีด 3 คันนะครับ มี Wildtrak สีส้มมาคันเดียวนะครับ แต่เราก็ มากันได้นะครับ สำหรับ ขาลงนะครับ ก็ขับเองนะครับ รอบนี้ขาลงนะครับ หลังจากที่ กินแรงคนอื่นเข้ามาตลอดทางนะครับ วันนี้ก็จะกลับโรงแรมแล้วนะครับ ก็เลย โดดมาขับเองนะครับ ก็เส้นทางก็เป็น เส้นเดิมนะครับ กับที่เราเข้ามานะครับ ก็จะเป็นกรวด แล้วก็เป็นหิน นะครับ เป็นร่องน้ำต่างๆ ซึ่งก็ไม่ใช่อุปสรรคที่ยากอะไรนะครับ ก็ รถขับเคลื่อน2ล้อนะครับ อย่าง Ford Ranger ตัวใหม่ก็สามารถเข้ามาได้นะครับ แล้วเราก็ทำภารกิจ สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับการมามอบชุด เครื่องเสียงลำโพงให้กับบ้านพุระกำนะครับ เขาจะได้มีไว้ ประกาศแจ้งเตือนภัยต่างๆ หรือว่านัดรวมพลนะครับ รวมไปถึงการแจ้งให้น้องๆนะครับมาโรงเรียนนะครับ เราก็ได้ทำภารกิจตรงนี้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งเจ้า รถกระบะ Ford Ranger ใหม่นะครับ ก็ เกิดมาแกร่งสมนิยามนะครับ ก็สามารถ ลุยมาได้ทุกอุปสรรคนะครับ เราก็เลยได้มอบ สิ่งของเหล่านี้นะครับ ตามเป้าหมายของเรานะครับ แล้วก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ที่ Ford ประเทศไทย คิดริเริ่มทำให้นะครับ สำหรับสมรรถนะของตัวรถนะครับ อันนี้เอาจริงๆ มันไม่ได้ยากอะไรนะครับ จริงๆ มันก็ไปได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้ามากับ Ford Ranger ใหม่นะครับ อาจจะมาสบายกว่าเขาหน่อยนะครับ เพราะช่วงล่างเนี่ยมันค่อนข้างที่จะซับตัวได้ดีนะครับ ไม่ตึงตั้งนะครับ ไม่แบบว่าโอ้โหหัวสั่นหัวคลอนนะครับ อันนี้ก็ ไปได้เรื่อยๆนะครับขุมพลังครับ 2.2 ลิตรนะครับ ไม่ใช่ตัวท็อปนะ อันนี้แค่ 160 แรงม้านะครับ แรงบิดเนี่ยไม่ถึง 400 นิวตันเมตรด้วยซ้ำไปนะครับ อยู่ที่ 385 นิวตันเมตร แต่ว่าถ้าเรา เลี้ยงรอบ walking speed นะครับ ก็ไต่มันไปเรื่อยๆนะครับ ตัวรถมันก็ไปของมันได้เองนะครับ ตรงนี้เราก็ดูทางดูลายให้มัน ไม่ หักโหมมากนะครับ แล้วก็ไปตามคันหน้าเรื่อยๆ ก็ ผ่านไปได้นะครับ เราก็นั่งกันมา 3 ท่านนะครับ พี่เต้ยนั่งหลังตอนนี้ก็รู้สึกว่าสบายอยู่นะครับ นั่งกินขนมอยู่นะครับ ก็ ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าตอบโจทย์นะครับ รถกระบะ Ford Ranger ใหม่นะครับสำหรับใครที่ ต้องการจะถอยกระบะสักคันหนึ่งที่สามารถพาคุณไปได้ทุกเส้นทางนะครับ จะไปลุยสวนจะขับในเมืองเท่ๆอะไรก็แล้วแต่นะครับ Ford Ranger ใหม่นะครับ ตอบโจทย์ของคุณได้อย่าง แน่นอนนะครับ ตรงนี้ สำหรับสมรรถนะการขับขี่นะครับ feeling หลังอยู่หลังพวงมาลัย Ford Ranger ใหม่นะครับ ก็ต้องบอกว่า เป็นเครื่องยนต์เดิมนะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ที่เราเนี่ย รู้จักแล้วก็ เคยได้สัมผัสกันมาแล้วนะครับ ซึ่งในรุ่น XLT ก็จะเป็นเครื่องยนต์ 2.2 ลิตรนะครับ เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับ สมรรถนะสูงสุด 160 แรงม้า แรงบิด 385 นิวตันเมตร แล้วด้วยการมาทำกิจกรรมในวันนี้นะครับ เรานั่งกันมา 3 ท่าน แล้วก็มีของท้ายรถ แล้วก็มีสัมภาระของ พวกเราอีกนะครับ ตัวรถก็จะหนักกว่าเดิมเป็นพิเศษ ซึ่งมันก็เลยทำให้สมรรถนะในการ ขับขี่เนี่ยในช่วง รอบต้นๆนะครับ ในช่วงความเร็วไม่สูงมากเนี่ยมันอาจจะอืดนะครับ รวมไปถึงการขึ้นเขาต่างๆ อย่างเช่นเส้นทางแบบนี้นะครับ มันก็จะดูหนักๆหน่วงๆหน่อย นะครับ แต่ว่าจากที่ ได้ขับมาแล้วก็ได้นั่งมาข้างหลังนะครับ แล้วก็ได้คุยกับพี่ๆนักข่าวท่านอื่นน่ะ ก็พูดเหมือนกันนะครับ ว่าถ้าจังหวะที่เราทำความเร็วลอยตัวไปแล้วนะครับ สัก 100 120 เนี่ยมันก็ พอใช้นะครับ เพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่า เครื่อง 2.2 ลิตรเนี่ยมันอาจจะไม่ปูดปาร์ตนะครับ ไม่จี๊ดจ๊าดเท่านั้นเอง แต่ว่ามันก็ เพียงพอต่อการใช้งานของเรานะครับ แล้วก็ในการมาลุยๆแบบนี้นะครับ มาออกต่างจังหวัดนะครับ ขับขึ้นเขาลงเขาแล้วก็ลุยทางลูกรังเนี่ยมันก็สามารถพาคุณไปได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญพาไปได้อย่างปลอดภัยด้วยนะครับ ส่วน feeling ที่ชอบนะครับ ชอบมาตั้งแต่ Ford Ranger ตั้งแต่ยังไม่ปรับ โฉมแล้วนะครับ ก็คือในเรื่องของ handling นะครับ พวงมาลัย นะครับ ความหนักของมันนะครับ ผมชอบนะครับ มันดูแบบแน่นๆนะครับ ตึบๆ ดูไม่หวงเหวงนะครับ เวลาเราขับ เร็วๆเนี่ย ช่วงความเร็วสูงๆเนี่ย เวลาเราขยับพวงมาลัยหรือมุดหรืออะไรอย่างนี้นะครับ มันก็จะมั่นใจ นะครับ ตรงนี้ถ้ามาขับรถกระบะที่พวงมาลัยเบาๆอย่างนาวาร่าอะไรอย่างนี้ครับ มันก็จะเหวอๆหน่อย นะครับ ตรงนี้แล้วก็อีกหนึ่งจุดที่ชอบนะครับ ก็คือในเรื่องของระบบช่วงล่างนะครับ ตั้งแต่นั่งมา ด้านหลังแล้วนะครับ ก็หลับสบายนะครับ นั่งสบายพอมานั่ง ขับเองนะครับ ทั้งทางลุยเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ขึ้นมาบนถนนดำตรงนี้นะครับ ต้องบอกว่าเบาะนั่งเขา โอบรับสรีระได้ดีนะครับ แล้วก็ระบบช่วงล่างเนี่ยค่อนข้างที่จะเซตมานุ่มนวลนะครับ ตอบโจทย์นะครับกับการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ ไม่ได้แข็งตึงตั้ง ในขณะเดียวกันก็ยังรองรับกับการบรรทุกหนักๆ รวมไปถึงการลากจูง ข้างหลังได้เป็นตัน นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็น รถกระบะพันแกร่งนะครับ อย่างที่ Ford เขาพูดเอาไว้จริงๆครับ สำหรับ Ford Ranger ใหม่นะครับ รุ่น XLT เนี่ยก็จะมีการปรับเปลี่ยน นิดหน่อยนะครับ ในเรื่องของขุมพลังเครื่องยนต์ แล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยก็จะเป็นแบบเดียวกับโฉมก่อนนะครับ นี่ครับการเปลี่ยนแปลงนะครับ เริ่มจากด้านหน้าตรงนี้นะครับ มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบใหม่นะครับ ก็จะเป็นสีดำนะครับ ดูดุๆหน่อยนะครับ แล้วก็มีเนี่ยเป็นรังผึ้งตรงนี้นะครับ ที่เพิ่มเข้ามา2ฝั่งนะครับ แล้วก็เป็นเส้นสายของโครเมียมตรงนี้นะครับ ก็ทำให้ด้านหน้าของตัวรถ Ford Ranger ใหม่นะครับ ในรุ่น XLT เนี่ยดูดันยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนระบบไฟอะไรต่างๆนะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์มาตรฐานแบบเดียวกับ XLT โฉมก่อนเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กครับ ขนาด 17 นิ้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับ รัดด้วยยาง Bridgestone นะครับ ขนาด 265/65-17 นะครับ ตรงนี้แล้วก็ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ของปี 2020 นะครับ นั่นก็คือกระจกมองข้างสีดำนะครับ มือจับประตูสีดำ นะครับ ตรงนี้ที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นการตกแต่งนะครับ เป็นสีดำนะครับ กันชนท้ายด้านหลัง นะครับ หน้าตาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มือจับเปิดประตูสีดำนะครับ แล้วก็กันชนท้ายตรงนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์กะระยะให้นะครับ แต่ว่าในรุ่น XLT จะไม่มีกล้องมองหลังนะครับ กล้องมองหลังจริงๆ ในรุ่น Wildtrak เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนรุ่น XLT จะไม่มี มีแค่เซ็นเซอร์กะระยะนะครับ ตรงนี้นี่ดูหน้าตา รวมๆนะครับ ในรุ่น XLT สำหรับภายในห้องโดยสารนะครับในรุ่น XLT นะครับดีไซน์หรือรายละเอียดทั้งหมดนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะครับเบาะหนังอะไรต่างๆนะครับหน้าจอคอนโซล นะครับจอก็เป็นจอ touch screen อยู่แล้วนะครับพวงมาลัย multifunction มีอยู่แล้วนะครับรุ่นนี้ ของเราที่เราขับมานะครับเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ6 speed นะครับแล้วก็ในรุ่น XLT เนี่ยจะมีเกียร์ธรรมดา6 speed ให้เลือกใช้งานด้วย นะครับแล้วก็เบรกมือนะครับก็จะเป็นเบรกมือ manual อย่างนี้นะครับตรงนี้มีมาอุปกรณ์ต่างๆเหมือนเดิมนะครับอันนี้เป็นตำแหน่งนะครับไฟอัตโนมัตินะครับกระจกมองข้างปรับตรงนี้นะครับ ไม่มี Push Start นะครับ XLT จะเป็นกุญแจเสียบบิดสตาร์ท นะครับตรงนี้แล้วก็ระบบแอร์ตรงนี้นะครับก็เป็นมือหมุนนะครับแล้วก็ จุดเสียบ USB อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ช่องชาร์จไฟ 12 โวลต์นะครับเอาตัวแปลงอะแดปเตอร์มาเสียบก็อยู่ตรงนี้นะครับส่วน ห้องโดยสารด้านหลัง ดูกันสักหน่อยนะครับ นี่ห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ก็ เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับกว้างขวางนั่งสบายนะครับนั่งมาแล้วนั่งได้สบายมากๆนะครับแล้วก็มีนี่ครับพนักวางแขนพร้อมที่วางแก้วน้ำนะครับแล้วก็มีจุดเสียบ อะแดปเตอร์นะครับ power outlet นะครับ12 โวลต์ให้นะครับแต่ว่าจะไม่มีแอร์หลัง นะครับตรงนี้แล้วก็มีที่เก็บเอกสาร2ตำแหน่งนะครับแล้วก็มือจับด้านบนเนี่ย นะครับมีให้ทั้ง4ตำแหน่งเลยนะครับแล้วก็มีไฟตรงกลาง1ตำแหน่งนะครับเป็นไฟฮาโลเจนสีเหลือง นะครับตรงนี้ต้องบอกว่าภายในห้องโดยสารตอนหลังของ Ford Ranger ใหม่นะครับในรุ่น XLT เนี่ยรุ่น4ประตู Double Cab นะครับ ต้องบอกว่ามีความกว้างขวางนั่งสบายเอามากๆนะครับถ้าเทียบกับรถกระบะในคลาสนี้ในกลุ่มนี้ในตลาดตอนนี้นะครับผมต้องเรียนตามตรงว่า Ford Ranger เนี่ยนั่งหลังเนี่ยสบายที่สุดแล้ว สำหรับขุมพลังเครื่องยนต์นะครับจริงๆ Ford Ranger ใหม่เนี่ยเขามีให้เลือกตั้ง3ขุมพลังเครื่องยนต์นะครับแต่ว่ารุ่นที่เราขับมากันในวันนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 ลิตรนะครับ ให้สมรรถนะสูงสุดเนี่ย160 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรนะครับส่งกำลังด้วยเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าในรุ่น XLT เนี่ยเขาจะมีเกียร์ธรรมดา 6 สปีดให้เลือก ใช้งานด้วยนะครับก็ตรงนี้ก็แล้วแต่ราคาแล้วก็ออปชันที่จะตัดทอนกันออกไปนั่นเอง แล้วก็ไฮไลท์ที่เพิ่มเข้ามาในรุ่น XLT ใหม่นะครับที่เพิ่มเข้ามาก็คือในเรื่องของการเพิ่มระบบความปลอดภัยครับก็คือระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวนะครับ ESP แล้วก็ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับ Traction Control รวมไปถึงระบบช่วยการออกตัวขณะจอดบนทางลาดชันนะครับ HLA แล้วก็ระบบสุดท้ายครับระบบลดความเสี่ยงจากการพลิกคว่ำนะครับ ROM นี่ก็คือระบบความปลอดภัยนะครับที่เพิ่มเข้ามาใน Ford Ranger ใหม่ในรุ่น XLT นั่นเองนะครับตรงนี้ สำหรับการทดสอบครั้งนี้นะครับต้องบอกว่า Ford Ranger ใหม่นะครับโดยเฉพาะในรุ่น XLT เนี่ยก็ยังคงให้สมรรถนะการขับขี่ที่ดีเหมือนเดิมนะครับก็อย่างที่แจ้งไปว่าระบบช่วงล่างขุมพลังเครื่องยนต์แล้วก็ภายในห้องโดยสารต่างๆเนี่ยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับก็มีการแค่เพิ่มเข้ามาของระบบเทคโนโลยีความปลอดภัยนะครับที่ล้ำสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับครบครันมากยิ่งขึ้นแล้วก็ในเรื่องของดีไซน์ที่เปลี่ยนให้มันดุดันเร้าใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับในเรื่องของการขับขี่ feeling ต่างๆเนี่ยมันก็เลยยังคงให้การตอบสนองที่ดีเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า ไฮไลท์หลักๆนะครับของการมาทดสอบครั้งนี้นะครับ นอกเหนือไปจากการได้ทดลองขับ Ford Ranger ใหม่แล้วนะครับนั่นก็คือการได้ไปทำกิจกรรมนะครับที่ Ford Ranger ใหม่เนี่ยเขามาพร้อมกับคอนเซปต์ใหม่นะครับ Live the Ranger Life นะครับตรงนี้ก็คือจากโฉมก่อนเนี่ยเป็น Build Ford Talk นะครับก็คือเกิดมาแกร่งเรารู้กันอยู่แล้วว่าเกิดมาแกร่งแต่วันนี้ครับเราได้รู้แล้วว่าเกิดมาแกร่งเพื่ออะไรนะครับเพื่อเราจะได้ไปช่วยเหลือคนอื่นนะครับไปทำสิ่งดีๆตอบแทนสังคมนะครับซึ่งวันนี้ Ford Ranger ใหม่นะครับก็ได้พาคณะสื่อมวลชนรวมไปถึงทีมงาน Ford ประเทศไทยนะครับไปมอบชุดเครื่องเสียงลำโพงที่บ้านพุระกำกันมานะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆนะครับแล้วก็เป็นการพิสูจน์สมรรถนะของ Ford Ranger ใหม่ด้วยนะครับว่าสามารถพาเราไปทำกิจกรรมดีๆแบบนี้ได้นะครับแล้วก็ยังคงให้การใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างสะดวกสบายนะครับตรงนี้คือถ้า Ford Ranger ใหม่เนี่ย รุ่นที่ขับไปเนี่ยเป็นรุ่นขับเคลื่อน2ล้อด้วยนะสามารถ แบกชุดเครื่องเสียงทั้งหมดนะครับลำโพงไมค์สายไฟต่างๆนะครับขึ้นไปให้ คุณครูแล้วก็ชาวบ้านที่บ้านพุระกำมาได้ผมเชื่อว่า Ford Ranger ใหม่นะครับทุกรุ่นย่อยเลยนะครับไม่ใช่แค่ XLT เนี่ยก็สามารถพาคุณไปค้นหาเส้นทางใหม่ๆหรือว่าดำเนินชีวิตในรูปแบบของคุณในเส้นทางของคุณได้อย่างตอบโจทย์การใช้งานของคุณได้อย่างแน่นอนนะครับตรงนี้ ทั้งนี้นะครับ Ford Ranger นะครับรุ่น XLT เนี่ย ราคาจำหน่ายเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 799,000 บาทนะครับซึ่งก็จะเป็นรุ่นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับแล้วช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะครับมีราคาพิเศษแถมฟรีประกันภัยชั้น 1 แล้วก็แถมฟรี ของแถมนะครับมูลค่ากว่า 10,000 บาทนะครับของแถมก็คือชุดแต่งนะครับที่เราได้นำเสนอไปแล้วนะครับก็มีกระจังหน้ามีคิ้ว นะครับกันสาดนะครับแล้วก็มีคิ้วล้อนะครับตรงนั้นก็มูลค่า 10,000 บาทนะถ้าใครจองรุ่นนั้นก็ได้ของแถมตรงนั้นไปเลยนะครับส่วนรุ่น XLT นะครับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่เราทดสอบขับกันในวันนี้นะครับก็คือคันนี้เลยเนี่ยมีราคาจำหน่ายอยู่ที่ 99,000 บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่านะครับกับสิ่งที่ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ขุมพลังเครื่องยนต์นะครับ เทคโนโลยีระบบช่วงล่างนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเป็นรถที่ ขับนุ่มนวลนั่งสบายนะครับ แล้วก็พาคุณไป Live the Ranger Life ของจริงนะครับ ไปผจญภัยไปหาเส้นทางในแบบของคุณนะครับ ตามคำนิยามของ Ford Ranger ใหม่นะครับ สุดท้ายนี้นะครับ หากเพื่อนๆดูแล้วชอบใจนะครับ ก็รบกวนนะครับ เข้าไปกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมสักหน่อยนะครับ ที่ Facebook Fanpage แล้วก็ YouTube Channel ครับ 9CARTHAI นะครับ ซึ่งครั้งหน้าผมจะได้นำรถยนต์หรือว่ารถจักรยานยนต์มารีวิวให้ท่านได้รับชมอย่างต่อเนื่องนะครับ หรือว่าถ้าท่านอยากจะนำเสนอให้ผมรีวิวรถรุ่นไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ครับ ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้สวัสดีครับ